ถ้าอยากขอเสียงหน่อย
พอได้เรียกเรียกชื่อเขาสิ ณเดชน์
เรียกเรียกเองเลยเรียกเอง
อ้าวเชิญเลยครับสวัสดีครับเชิญเลยครับณเดชน์เชิญเลยครับ
อุ้ยขนลุกอ่ะ
อ่ะเชิญตรงกลางคู่กันเลยครับคู่กันเลยคู่กันแล้วไม่แคล้วกันต้องยืนคู่กันใช่ไหม อ่า เป็นไงครับโอ้โหผลงานนี่ผ่านมากี่เรื่องร่วมกันแล้วครับถึงจนวันนี้
โอ้สาม
สองเรื่องค่ะ
เออสองเรื่องใช่สองเรื่อง
ทุกคนชีสค่ะ
แล้วก็จะต่อเนื่องไปเรื่อยๆ
เออ ถ้าได้ก็ดีครับแล้วแล้วแต่โอกาส
มาตรงกลางหน่อยค่ะขอสาดแสงไฟนิดนึงค่ะพี่บิ๊กคะ
เอาเอาบางบางบางครับโอ้โห ไม่งั้นอาจจะมีการเคลี้ยงอะไรขึ้นมาได้อ่าเดี๋ยวไม่ทั่วถึง้อ่านะครับพามาแล้วสามเรื่องร่วมกันนะครับความประทับใจในการทำงานร่วมกันเป็นยังไงบ้าง
โอ ค่ะ
ดีครับน้องทำงานเก่งครับผมครับ
พี่ณเดชน์ก็เป็นคนที่ตั้งใจเรียนมาก เอ้ยตั้งใจ
ตั้งใจเรียน
ใช่พี่ตั้งใจเรียน
ขอโทษค่ะ เมื่อกี้นี้
น้องๆทุกคนตั้งใจเรียนด้วยนะเออ
เมื่อกี้นี้สัมภาษณ์มาแล้วก็ติดปากขอโทษค่ะ
ค่ะ
พี่ณเดชน์เป็นคนที่ตั้งใจทำงานมากค่ะ
เออ
ใช่ค่ะ ก็จะเต็มร้อยทุกฉาก ใครขอให้ทำอะไรก็ทำหมดค่ะ
แล้วแฟนๆเชียร์จะมีรักนอกจอไหมอ่ะ
อ่า เอ่อ เชื่อเชื่อว่าคงตอบจนเบื่อแล้วแต่อยากฟังไหม อ่าเอาว่า
ไม่มีหรอกครับไม่มีเอาเอาไว้เป็นเรื่องของอนาคตดีกว่าเนาะ
เออตอบเผื่อไว้ก่อนอย่าตอบไม่มีเลยแบบว่า
ก็เขาบอกให้ตอบอย่างเงี้ยฮะ
และเป็นคนเชื่อคนง่ายนะฮะ เอางี้ดีกว่ายาย่ากำลังเรียนหนังสืออยู่ทั้งคู่เลยนะครับน้องๆที่นี่เลยก็ลูกๆหลานๆเรียนหนังสือทั้งนั้นเลย
ค่ะ วันนี้วันเด็กด้วยอืม
วันเด็กด้วย เราช่วยบอกหน่อยว่าเราแบ่งเวลาทำงานเรียนหนังสือยังไงครับให้เคล็ดลับน้องๆหน่อยครับ
ค่ะ
ค่ะก็อยากบอกน้องๆทุกคนนะคะ ว่าการเรียนนี่เป็นอะไรที่สำคัญมากๆ ตอนนี้เราอาจจะแบบโอ๊ยขี้เกียจจังเลยไม่อยากไปเรียนอยากไปเที่ยวกับเพื่อน แต่จริง ๆ แล้วในอนาคตเราจะคิดว่าโอ๊ยทำไมเราไม่ตั้งใจเรียน ก็อยากให้ทุกคนนะคะ ตั้งใจเรียนมันเป็นสิ่งที่สำคัญจริง ๆ แล้วก็สุขสันต์วันเด็กค่ะวันนี้เป็นวันของเราค่ะ
โอ้ คนนี้เขาแบบว่าสุดยอดเลยนะบอกว่าอยู่ในกองละครนี้มีติวหนังสือให้เพื่อนด้วยใช่ไหมคะ
เอิ่มหนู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 ก็พยายามเท่าที่ทำได้ค่ะ
โอ้ยน่ารักที่สุดเลย
อ่านณเดชน์บ้างฝากในวันเด็กด้วยครับ
ค่ะ
อ่าเนื่องในวันเด็กนะฮะก็อยากจะฝากถึงน้องๆทุกๆคนนะครับผมน้องๆที่น่ารักของพ่อคุณแม่ทุกๆคนนะฮะอยากจะให้น้องๆเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะครับเด็กดีในที่นี้เนี่ยหมายถึงว่าตั้งใจเรียนนะครับผมช่วยงานบ้านของพ่อแม่นะครับผมอ่าช่วยคุณพ่อแม่ล้างจานช่วยคุณพ่อแม่ถูบ้านช่วยพ่อแม่กวาดบ้านและเป็นเด็กที่ดีนะครับผมไม่ดื้อไม่ซนแค่นี้นะก็จะทำให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ย ภูมิใจแล้วครับไม่จำเป็นว่าต้องได้เรียนได้เกรดสี่ไม่จำเป็นว่าต้องได้ที่หนึ่งของห้องแต่ว่าสิ่งที่เราควรจะทำก็คือการที่เราต้องทำให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกว่าเราทำให้เต็มที่ที่สุดให้คุณพ่อคุณแม่ได้เห็นแค่นั้นเองครับครับผม
ให้ทั้งสองคนฝากผลงานด้วยฝากผลงานด้วย
อ่าผลงานต่อลำดับต่อไปครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะยังไงก็ขอฝากด้วยนะคะ ละครเรื่องหน้าของเราทั้งสองคนก็คือธรณีนี่นี้ใครครองค่ะ ก็น่าจะ on air เร็วๆนี้แล้วยังไงก็ฝากด้วยนะคะ โอ้ยขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวก่อน ก่อนที่ก่อนที่คู่
แฟนคลับแฟนคลับ
อันนี้อันนี้ หน้าม้ามาเลยนะฮะอ่า
มีหน้าม้าด้วยโอ้
ก่อนที่เราให้สองคนนี้ไปเนี่ยนะครับเรามีอีกคณะหนึ่งคือคณะละครอะไรนะตอนนี้ชอบดูกันเรื่องอะไร เราไปพบกับเขาพร้อมกันเลยดีไหม
สามหนุ่มเรือทอง
ขอเชิญสามหนุ่ม คู่รักนอกจออันนี้นะฮะคู่นี้นะอ่า
คู่รักนอกจอตัวจริงนะคะ
มีนะครับมาปรินนะครับคิมเบอร์รี่แอนเทียมซีรีนะครับ
มีมารี
น้องเต้ยจรินพรครับ
น้องมารีเบรินเนอร์นะคะ
ครับ
ครับวันนี้เอ๊ะใครขาดไปครับเนี่ยใครขาดไป
ก็ เออวันนี้มีอ่าคนมีหนวดนะฮะ คนมีหนวดขาดไปวันนี้ แล้วก็
พี่เคนด้วยพี่เคน
แล้วก็น้องใหม่ล่าสุดนะครับน้องเคนครับผมไม่ได้มาครับผม
อ๋อ แหมนะครับแต่เห็นบอกว่ากำลังพยายามจะมานะเห็นว่าเครื่องกำลังลงใช่ไหม
ค่ะ
ใช่แล้วพี่พี่คนมีหนวดครับกำลังจะมาครับผมแต่เคนเนี่ยติดงานครับ
ฮะอ่า อ๋ออ่าไม่แน่นะครับไม่แน่ตอนท้ายงานอาจจะมาโผล่หน้าโผล่ตาให้เราเห็นก็ได้
ใช่ใช่
ใช่แล้ว
อ่า
ใช่
ตอนนี้พิธีกรรู้สึกอิ่มเอมใจมากเลยอ่ะ
นะครับ อิ่มเอมมากเลยใช่ไหม
อิ่มเอมใจมากเลยอ่ะ
จริงๆน้องคุณอยู่ผิดข้างนะคุณจะมาอยู่ข้างหนุ่มๆสองข้างนี้ใช่ไหม
จริงเหรอคะไม่เป็นไรค่ะ สลับที่ไหมคะโอ้ไม่เป็นไร
ไม่ไม่ไม่ครับไม่ไม่ครับไม่อยู่ข้างผมดีแล้วครับอ่า
อ๋อพี่เขาไม่ยอมค่ะยายาค่ะอ้าวให้ฝากผลงานกันนิดนึง
อ่าครับ สามหนุ่มเนื้อทองโอ้โหใกล้จะจบเต็มที่แล้วนะครับ
สามหนุ่มเนื้อทอง ใช่แล้วเรตติ้งดี
ใครได้ดูบ้างเนี่ยมีใครดูบ้าง
ใครดูบ้าง
ดูใช่ไหมฮะก็พรุ่งนี้เป็นตอนจบแล้วนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะพวกเราทั้งหมด
ค่ะ
หกคนนะครับผมก็ยังไงก็ฝากละครด้วยอ่ามีอะไรจะพูดไหมครับสาวๆ
อ่ะโทษนะครับขอขอข้างนี้บ้างอ่ะขยับขยับมาข้างนี้บ้างขยับมาข้างนี้บ้างอ่า
อ่ะเหยบเหยบเหยบค่ะเหยบเหยบ เหยบอีกแล้วนะคะ โอ้โห
ขยับมาข้างนี้บ้างอ่า
เสียงกรี๊ดคับคั่งมากๆ โอ้โห
อันนี้โทษนะฮะอันนี้ซ้อมไว้คอนเสิร์ตอะไรหรือเปล่านะ
สี่บวกหนึ่งนะฮะสี่บวกหนึ่ง
อ่า
วันที่สี่
เมื่อไหร่เมื่อไหร่
ใครไปบ้างใครไปดูบ้าง
กุมภาพันธ์
ที่ไหนที่ไหน
ใครไปดูบ้าง
ที่ไหนคะหมาก
Impact Arena เมืองทองธานีฮัลโหล
Impact Marina เมืองทองธานี
Impact Arena เมืองทองธานีครับผมวันที่สี่กุมภาพันธ์นะครับ
บัตรหมดหรือยัง
ยังไม่หมดครับหาซื้อได้หมดหรือยัง
ที่
ขายไม่ออก
หาซื้อที่
ไม่ใกล้จะหมดแล้วอยากได้ก็รีบรีบไปหาซื้อกันนะครับผม อ่ะกลับมากลับมาเรื่องสามหนุ่มเรื่อง
ค่ะ
หรือว่ามีนู่นนี่แล้วก็ฝากผลงาน
อ่าครับของเถื่อนอย่าไปซื้อนะครับไม่ชัดไม่ชัด
เอาเอาของจริง
ในในเรื่องในเรื่องนี้เดี๋ยวนะครับใครคู่ใครบ้างพวกเราใครคู่ใคร
อ่าใครคู่ใคร
มาคู่ใครครับ อ่านั่นเด็กผู้ใหญ่ยากคนละเรื่องแล้ว
ทำไมมีแอบ
คนละเรื่องแล้ว
หมากคู่ยาย่า
คนละเรื่องแล้ว
ได้ยินหมากคู่ยาย่า
เมื่อกี้เนี่ยมีคนแอบส่งโน้ตมาบอกว่ารักในจอก็มีแล้วเขาบอกว่าจะมีอะไรกุ๊กกิ๊กกันออกมานอกจอไหมอย่างนี
ค่ะค่ะ โอ้นั่นน่ะสิแอบ้เห็น
เอาแล้วไง
อ่า
ว่ามีผู้หญิงหนึ่งคนกับผู้ชายหนึ่งคนอาจจะมีการกุ๊กกิ๊กกัก
เอาแล้วไง
อ่ะ
กัก
อ่ะแก้ตัวแก้ตัว
เวทีไหนก็ไม่พ้น
อ่า
คิมเบอร์รี่ครับถามถึงคิมนะครับ
โยนกันซะงั้นนะคะ
หมายถึงเราใช่ไหมคะอ่าก็ ไม่มีค่ะ ก็เห็นอยู่ในจอก็อย่างนั้นค่ะ
ไม่มีนะครับ
ในจอ
เมื่อวันพุธที่ผ่านมาดูราตรีสโมสรทำไมหมากถึงเขินเต้ยมากขนาดนั้นครับแบบว่า
เออ นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ
เนี่ย
แปลว่าอะไร
พวกเรา สังเกตต้องดูที่ไหนครับเวลาเขินดูที่ไหน
ดูที่อะไร
หู หูแดงอีกแล้วอ่ะ
หูแดงอีกแล้ว
โอ้เริ่มแดงแล้วอ่ะ
เถียงไม่ออกเลยทีเดียวค่ะ
ไม่โดนลุมไงก็เลยแบบเขินใช่ป่ะ
อ๋อ
อ่าแล้วแล้วแล้ว ช่วย ช่วยแชร์นิดนึงแบบว่ากระจ่างแจ้งนิดนึงสรุปว่ายังไงคะ
ค่ะ ก็ไม่มีอะไรค่ะ ก็เป็นเพื่อนกัน
เสียงสูงป่ะ
ตา
ก็ไม่มีอะไรค่ะ อยากให้เสียงต่ำหนูเสียง
นะครับอ่ะโอเคนะครับเพราะฉะนั้นอยาก
มารีบ้างมารีบ้าง
อ่ะมาลีมาลีโอ้โหนางเอกใหม่ของเราเลยมาลีครับ
น่ารักอ่ะ
อ่ะฝากผลงานหน่อยครับมาลีครับ
ก็ฝากติดตามแล้วกันค่ะสามหนุ่มเนื้อทองก็กำลังจะจบแล้ว แต่ว่ามันก็ยังมีอะไรให้เราตื่นเต้นกันอีกเยอะอยู่ค่ะ
อ่าวันสุดท้ายใช่ไหมคะ
ใช่ในวันสุดท้าย ใช่แล้วก็ฝากละครอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่เล่นคู่กับพี่บอยเหมือนกัน ก็เป็นละครเรื่องแววมายุรานะคะกำลังถ่ายทำอยู่ค่ะ
อ่าติดตามกันให้ดีค่ะ
อ่านะครับเพราะฉะนั้นนะครับฝากเลยนะครับอยากไปดูสเต็ปของสองหนุ่มนะครับแล้วก็สาวๆด้วยต้องไปดูที่คอนเสิร์ต
สี่บวกหนึ่ง
สี่บวกหนึ่งครับ
ไหนโชว์สเต็ปสักหนึ่งสเต็ปสิครับอ่าโอ้โห
เอออ่ะมามามา ขอเพลงขอเพลงขอเพลง
ดนตรี ขอโชว์สเต็ปนิดนึง
อ้าวสองหนุ่มสองหนุ่ม บอกเต้นไม่เป็นได้ไงอ่ะอ่า
อ่าโปรโมทหน่อยโปรโมทหน่อยจะได้เต็มเต็มล้นล้นเลยอิมแพคเลยสองรอบอ่ะ
ใช่แล้ว ไหนบอกบัตรขายไม่ออกต้องสเต็ปเลยตอนนี้ อันนี้ได้ท่าเต้นมาจากกรมป่าไม้นะคะ
เอาอย่างนั้นเลยนะไม่ใช่สวนสัตว์อะไรเขาที่บรรณาอะไรอย่างเงี้ยนะ
ไม่ใช่
นะครับเอาละครับเพราะฉะนั้นรักไหมพรุ่งนี้รักไหมครับ จะติดตามผลงานเขาไหม คอนเสิร์ตไปดูไหม
ขอเสียงกรี๊ด เพราะฉะนั้นขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อย เอาละเอาละ เอาละ
อ้าวให้ช่วงสุดท้ายทักทายนะครับและเดี๋ยวเราก็ขอลากันทั้งทุกท่านเลยครับขอบคุณมากครั
โอ้โห ขอบคุณค่ะ
บ
ขอบคุณค่ะ
อ่าเดี๋ยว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 
อ่ะเดี๋ยว
ครับ ขอบคุณครับผม
อันนี้ที่กรี๊ดคือเหยียบเท้ากัน
อ่ะ นะฮะ
อ่าสำหรับตรุษจีน
นะคะ
ตรุษจีนนี้ปีใหม่นี้นะฮะ
อ่า
ก็ขออวยพรนะครับผมให้กับ ครอบครัวทุกท่านนะครับผมไม่ว่าจะเป็น พี่ๆสื่อมวลชนนะรวมถึง ทีมงานผู้บริหารนะบุคลากรของ thairath ทุกๆคนด้วย
ครับ
นะแล้วก็เหล่าศิลปินนักแสดงทุกคนนะฮะ เราทั้งหมดนี้อยู่บนเวทีนะฮะรวมทุกทุกคนเลยฮะอยากจะอวยพรปีใหม่ให้กับทุกคนนะขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับผมเงินทองไหลมาเทมานะฮะ
ครับ ครับ
การงานที่เจริญรุ่งเรืองอยู่แล้วเนี่ยก็ขอให้ดีขึ้นไปอีก
รุ่งเรืองขึ้นไปอีกนะขอให้มีความสุขมากๆขอให้คนที่
เออครับผม
คุณรักทุกๆคนมีความสุขมากๆครับผมอ่า
ครับผมสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับทาง NadechYaya และสามหนุ่มเนื้อทองด้วยค่ะ
ขอบคุณครับผม